To you. ให้โชคดีสุขสีวันเกิด สุขประเสริฐให้หวังตั้งใจ ให้สมดังตั้งใจ สุขใจทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองล้นฝาก ให้กำลังมากมีนาดู ทำสิ่งใดจงลุกราบรื่น ให้รู้ยืนปลอดปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. To you. สุขสันต์วันเกิดร่ำรวยร่ำรวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยากจะเลี้ยงพี่เลี้ยง
แป๊บเดียว มาแป๊บเดียวทำไมกินเยอะจัง
ใครเหรอ
เฮ้ยเราขึ้นข้างบนเลยไหม เดี๋ยวขึ้นข้างบน
สุดยอด ดีสักเพลงนะจ๊ะ
อันนี้ก็เทใหม่ไง ฮะ เทใหม่ป่ะ เทใหม่เองค่ะมันยังไม่เสร็จเลย หน้าบ้านยังไม่เสร็จ ทรายยังกองอยู่เลย ทาสีใหม่นะ
ไอ้ปัญหานี้มันก็ เลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบียร์เมียต้องขอเบียร์เมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูนหัวเพราะทำให้ผัวลำบากจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตั้งลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นไม้ นั่งเป็นไม้น่ารำคาญไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้น้องอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่ปวดใจ ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียก็สะกิดเอาไว้งานนี้ เมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาหรอกนะเป็น ไม่ได้ ไป บน บน นอน